สวัสดีครับ Vogue Thailand ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เติร์ด-ลภัสจาก TRINITY นะ วันนี้เติร์ดก็จะพาทุกคนมาดูไอเทมสุดโปรดของผมครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สำหรับไอเทมชิ้นแรกนะครับที่ผมจะพาทุกคนมาดูก็จะเป็นหลายๆคนน่าจะเห็นผมใส่สิ่งนี้บ่อยมาก นั่นก็คือกางเกงนั่นเองครับ เป็นกางเกงที่ผมใส่ค่อนข้างบ่อยเลยแหละ มันเป็นกางเกงที่ผ่านอะไรกับเรามาค่อนข้างเยอะมากๆ ก็ถ้าหลายๆคนตามผมมาตั้งแต่นายไปนายก็จะเห็นว่าผมอะใส่กางเกงตัวนี้ขึ้นเวที showcase บ่อยมาก หรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตบ่อยมาก ก็เป็นกางเกงยีนแว็กสีดำของแซงลองครับ ชอบมากๆสำหรับชิ้นที่สองนะครับ hoodie ครับ เป็น hoodie แบบ zip up สีดำขนๆนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยเราบังเอิญไปเจอมาตอนที่เราไปเที่ยวต่างประเทศ รู้สึกว่ามันเป็น hood ที่ค่อนข้างที่จะนุ่มมากเลยอะตัวหนึ่ง นี่มันจะเป็นแบบเนื้อผ้าแบบเขาเรียกว่าเป็น ขนๆที่รู้สึกว่าเราใส่แล้วมันอุ่นเหมือนเราแบบกอดผ้าห่มอยู่ตลอดเวลานะ ก็เป็น hood อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ก็สำหรับชิ้นที่สามนะครับ กระเป๋าครับ เป็นกระเป๋า Chanel Gabrielle ไซส์ใหญ่นะครับ ใส่ของได้เยอะมากๆ ก็คือเราซื้อไซส์ใหญ่เพราะว่าเราใส่ทุกอย่างลงไปในนั้น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์นาฬิกาครีมกันแดดแบตโทรศัพท์แบบทุกอย่างเลย มันค่อนข้างที่จะสะพายได้หลากหลาย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันเป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะสนุกนะ นี่มันสะพายได้หลายแบบ ก็สำหรับกระเป๋าก็จบไปแล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าผมเป็นคนที่ชอบนาฬิกามาก วันนี้ก็จะพามาดูนาฬิกาที่ผมชอบที่สุดในคอลเลกชันของผมนะครับ นี่ก็จะเป็น เรือนนี้นะครับ ซื้อมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ เป็นของขวัญให้กับตัวเองในวันเกิด แต่ว่าเราหาของได้ไม่ทันวันเกิดตัวเองก็เลยกลายเป็นคริสต์มาส gift ให้ตัวเองนะครับ จริงๆ ปีที่แล้วเหมือนเป็นปีที่เราได้เริ่มต้นอะไรหลาย ๆ อย่างมั้งก็เลยรู้สึกว่าอยากจะซื้ออะไรเพื่อแบบเป็นเครื่องย้ำความทรงจำตัวเองว่าแบบในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่ดีผ่านเข้ามาในชีวิตเราเยอะมาก ก็เลยซื้อนาฬิกาเรือนนี้ให้เป็นเครื่องย้ำความทรงจำว่าเรากลับมามองเมื่อไหร่เราก็จะนึกว่าโอเค ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่เราได้เริ่มต้น TRINITY แล้วก็เป็นปีหนึ่งที่มีความสุขสำหรับเรามากๆนะครับ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวไอเทมสุดโปรดของเติร์นนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนอยู่บ้านนะก็อยากจะฝากแฟนๆชาว Vogue ให้ดูแลตัวเองให้มากนะครับ แล้วก็พยายามใช้ความสุขให้เต็มที่ในช่วงเวลานี้ เราอาจจะเจอหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำหรือว่าเราอาจจะได้ลองอะไรใหม่ ๆ ผมได้ฝึกทำอาหารที่บ้านบ่อยมาก ก็จะได้เจอตัวเองในมุมที่แบบชอบทำอาหารหลาย ๆ คนอาจจะเจอ passion ใหม่ของตัวเองนะครับ ใช้เวลาช่วงนี้คุ้มค่านะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามผลงานของพวกผม TRINITY ก็สามารถติดตามได้ที่ Instagram Phonologue Artist นะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ